โอ้ยฉากหาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้พักผ่อนละบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ย
ของฟิล์มแน่ ของคุณนี่ นี่เบิ่งของคุณนี่แน่ โชค
ทางเขามีสองหม้อง
เต้นผู้ใดครับนี่
คือกว้างแท้
สรุปเต้นผู้ใด
ไอ้เต้า
ขาข่อยสั่นเบิดห่าแดกดาวมันนี่ ขาข่อย
กำลังเบิดเวรเบิดกรรม <laughs>
ก็อยู่ผู้เดียว
ฮะ
ก็อยู่ผู้เดียว
ก็อยู่ผู้เดียว แต่อยู่จักคนซั้น
อกหักไหมนี่
ฮะ
อกหักบ่นี่
เศร้า
กินเหล้า
โจรเครียดกินเหล้ากินแล้วสามขวด จิบเบียร์สามขวด
สิล่ะอย่าไปคิดหยังหลาย
แม่จิราพรเล่าเกี้ยวนะครับพี่น้องนะครับ จั่งใดสิมาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อหลังจาก
ฝรั่งบ่รู้จักคำว่าเด้า
อาการหายป่วย อิหยังเกาะ ว่าอิหยังเกาะว่าหั้นนี่
ฝรั่งบ่รู้จักคำว่าเด้า ก็สิว่าอีกคำหนึ่งมันก็ ย้าน แต่มันนั่นนี่นะ
<laughs>
เว้าแล้วก็อยากไห้เด้อ
ถ้าฟ้าวให้
โอ๊ย
เอ้า เราจะเปลี่ยนชุดแล้วบ่
แหน่มานั่งนำ
ฮะ
มานั่งนำข้อย
เออสิมาอยู่
เดี๋ยวสิ
ไปถอดชุดก่อน
หนีข้อยแล้ว เต้นพระเอกโซ่
ถ้าไปอั่นถ่ายคลิปรอบเดียวกันนี่
ว่าเยี่ยงไร
โอ้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อบ๊ายบาย จุ๊บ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  จะไปโยกเถาะ เต้า ไม่กินเราไม่กิน บ่กินแล้วว่านั่ง
คุณไอ้โชคเป็นตาซีเป็นตาซี
โอ้ย
โอ้ยถ้าเขาซี่โดดเสียดาย บ่ผ่านมือกูดอก ก็เป็นทหารเนี่ย
ผู้ใด นั่นบ่ ผมยาวนั่นบ่
โบ
<laughs> เอานึกว่ามักผมยาว
จากว่าช็อตฟิวเขาเนี่ย
จอยลงแฮงอีหลีเดะ
เขาหน้าบ่กิน
คิดฮอดอั่นแฟนบ่เมื่อบ้าน แฟนทำงานอยู่นี่อยู่คนละหม้อง
ใจสิขาดบ่ ไปไหนเนาะ
ใจสิขาด
ไปไหนเนาะ
เปลี่ยนใหม่แล้วบ่
เห็นฝรั่งเขาห่มผ้าแล้วกันอยู่
ห่มผ้าอยู่บ่เอ้า
โอ้
เอา อยากได้ยินจากปากน้องอะ
อีหยังอีกเออ ฮะ
อยากได้ยิน
สิมาอยู่อีหยังอีก
เอา
อีหยังเนี่ย
ก็อยากถามเอา อย่าไปเอาเรื่องใหม่เว้าเรื่องนี้ก่อนเออ
ลนอะไรเนี่ย
อีหยังอ่ะ
เขาถามแค่นิดเดียวเอง
ก็ไม่ได้มีหยัง
ลน
เอา
บอลถ่ายคลิปอยู่บ่นั่น
ไม่ได้มีอะไรอ่ะ
ทาอยู่หันไปทางพุ่นบ่ได้ยินเสียงไงพอหานาทีสิก็สิตัดออก
เอา
ก็สิไปตัดคลิปออก
ไม่ได้มีหยังอ่ะ
เอาเสื้อดอก
บ่ได้มีอย่างแต่ว่าตันหมดแล้ว
เออลงจากมาจะมาแก่ไหม
ลงแล้ว เบิดเวรเบิดกรรมอะไรนี่สิเปลี่ยนชุดนอนเท่านั้นนี่
เรารีบเลยล่ะ
แม่นรอเตล่า สวัสดีครับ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 เอาคือบ่ฟ้อน
เอาเธอไม่ได้
เหรอ
ตาตู
ทำไมตาทำไมถึงตูบ
เป็นหมา
นางเอกตาตูบพี่น้อง แม่นยังอยู่นี่
ปากต้องเกี่ยว
ถอดหัวไม่ได้กินใส่อิ่มบ่ ยังเกาะ
ปากซ่องหยกประพาดา
ฝากช่องน้องหยกด้วยนะครับน้องหยกประภาดาหยกประภาดาสมสุขนะครับโอเปอร์แมน ลำเพลิน Official นะครับหยกประภาดาลำเพลิน Official นะครับ
แต่ว่าสั่งได้แบบว่าใครได้
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว 4,000 เลิศ เก่งจังเก่งจัง
แต่ว่าสร้างรายได้ยังไม่ทันได้เลย
เอา
ไม่เป็นไร
ขยันถ่ายคลิปดูถ่ายมันครบชั่วโมง
เต็ม4,000 กว่าเนาะ
แมนถ่ายไปเรื่อย
อีเดียม
แมนไม่มีอะไรก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปเลย
วันนี้ไม่ถ่ายเลย
ฟังให้ดี